สวัสดีครับอยู่กับช่อง Ad B&T นะครับ วันนี้เราพาทุกท่านนะครับ มาชมรถบัสแปดล้อระยองอีกหนึ่งบ้านครับผม กับรถบัสชอเจริญทรานสปอร์ตอันนี้ก็เป็นทรงคิงคอบบ้านะครับสีม่วง โอ้โหผมเจอครั้งแรกนะครับตั้งแต่ตอนที่ว่าออกจากอู่มาใหม่ จนถึงตอนนี้เนี่ยก็ หลายปีแล้วเนาะก่อนโควิดประมาณห้าปีได้แล้วมั้ง เนี่ยครับ ยังหล่อเหมือนเดิมยังสวยงามเหมือนเดิม วันนี้เราก็จะพาทุกท่านเนี่ย มาชมความสวยงามมาชมภายนอกภายในเอาง่ายๆคือมาชมทั้งคันเลยนะฮะวันนี้ ก่อนอื่นนะฮะ ยินดีนำเสนอยินดี present เลยนี่ เครื่องเครื่อง Scania เค หนึ่งหนึ่งสาม อันนี้ไม่รู้ว่า เป็นตัวปั๊มเหลี่ยมหรือว่าปั๊มกลมนะครับแต่ว่าฟังเสียงดู น่าจะสามหกหรือเปล่า ซุ้มเสียงอันเป็นเอกลักษณ์ของ Scania หนึ่งหนึ่งสามนะฮะ เสียงเคกเพราะๆเลย อันนี้เป็นคอมแอร์นะครับอันนี้คอมแอร์ตัดอยู่ สายชาร์จ อันนี้ก็ น่าจะเป็นไอ้รูเติมน้ำมันเครื่องอ่ะตัวนี้ พัดลมท้ายนะครับอันนี้ เสียงเพราะจริงๆครับเสียงเพราะมาก นี่ คอมแอร์ทำงาน อันนี้เขาก็เอาท่อแต่งออกนะครับ พี่ไอ้กี่ปีพี่กันนะ ห้าปีหรือยัง ห้าปีหรือยังเนี่ยใช่นะ
หกปี
หกปีละโอ้โห อ๋อคันนี้อายุหกปีแล้วครับ ไวเนาะแป๊บเดียวแหละ เวลานี่มันช่างผ่านไปไวจริงๆนะ ช่วงล่างคันนี้ก็จะเป็น Scania ยกชุดเลยนะครับ Scania ดุมสิบน็อต ยางหน้าเป็นยางบิดโตนด้วยเป็นยางบิดโตนไซส์สองเก้าห้าทับแปดสิบขอบยี่สิบสองจุดห้านะครับช่วงล่างแปดล้อนะครับ ช่วงล่างรถบัส Scania แปดล้อ ดุมชุบนะฮะ ดุมชุบแล้วก็ล้อชุบโครเมียม เข้าตามฮะนี่เลย ลาย paint คันนี้ก็ลายของพี่ตูนโคตรแพงนะครับ ตูนโคตรแพง ทุกวันนี้ก็ถือว่าเป็นตำนานนะครับสำหรับพี่ตูน พี่ตูนแกยังอยู่นะแต่ว่าแกป่วยนะครับ โทนสีคันนี้ก็จะเป็น โทนสีม่วงนะโทนสีม่วงแล้วก็เป็นลายส่วนใหญ่จะเป็นลายสีแดงนะครับลายสีแดงแล้วก็ตามด้วยพวกลายออกสีฟ้าประมาณเนี้ยครับ ดูเครื่องหน่อยด้านข้างด้านข้าง นี่ ฝาวาล์วชุบโครเมียมนะครับ แล้วก็ท่อร่วมไอดีก็ชุบโครเมียมเช่นกัน อันนี้เป็นท่อน้ำเนาะท่อน้ำข้างเครื่องก็เป็นท่อชุบนะครับ เอ๊ะตัวท่อเลสอันนี้เหมือนท่อเลสมากกว่า อันนี้ก็คอมแอร์นะครับแอร์ อันนี้ก็เป็นไดชาร์จพวกระบบไฟสิบสองโวลต์ ประมาณ อ่าประมาณสี่ลูกหน้าได้นะครับพวกไดชาร์จพวกนี้เนี่ย งานไดชาร์จจากพี่ตูนนะครับพี่ตูนเอ่อภาชี ยุทธยานะครับ สนใจติดต่อก็ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด แปด หก หนึ่ง สาม ห้าหรือ ศูนย์ เก้า หก เก้า เจ็ด ห้า แปด สาม แปด สาม นะครับ นี่อุ้ยไฟหน้า ไฟหน้านี่ทรงแบบวอลโว่เลยนะครับ ไฟหน้าทรงวอลโว่อันนี้ กระจังหน้าประมาณเนี่ยครับ สแกนเนียคุณอัญชัน กำนันติด นี่ โอ้โหด้านข้าง ลองจริงครับ รอนะ ถือว่าหล่อเลยทรงทรงดีครับ ความสูงก็กำลังดีนี่ครับ คอนแทคการติดต่อนะ เช่ารถจัดทัวร์นำเที่ยวการเดินทางที่สมบูรณ์แบบและทันสมัยชอเจริญยินดีให้บริการ นี่เลยฮะ ไอ ดี ไลน์ โอเคได้เวลาพามาชมภายในกันนะครับ มาดูกันว่าภายในเป็นไงกันบ้างนะ สำหรับคันนี้ อันนี้ก็ชนกับเกียร์แปดศูนย์หนึ่งนะฮะเครื่องตัวนี้ Scania แปดศูนย์หนึ่งเป็นเกียร์ low high นะครับเป็นเกียร์ดิด low high นี่ภายในนะฮะ นี่เพดานสวยๆเลยมีมูลลี่สีม่วงด้วย เข้ากันเลยครับอ๋อนี่เป็น แต่ลมที่ใช้วาล์วนะครับเนี่ยเป็นโซ่เห็นไหม คือเวลาแบบต้องการเปิดแต่ใช้แต่ก็ดึงเอาครับ ซึ่งบางคนเขาเรียกว่าแบบชักแต่นะเออประมาณเนี้ยพวกพัดลมเมื่อก่อนคือแบบนิยมทำกันแบบเนี้ยครับ นะสไตล์นี้เลยนะเมื่อก่อนนะ ชักแต่ชักแต่เป็นเป็นวาล์วลมเลยครับ คือไม่ได้ใช้แบบอ่ารีเลย์นะครับก็ใช้วาล์วอย่างนี้เลยก็เป็นระบบแบบ manual เลยครับไม่ได้ใช้ไฟฟ้าเลย นี่ โอ้ย เฮ้ยภายในหกปียังถือว่าดีนะในส่วนอของ บริเวณ ในห้องโดยสารนะครับดีนะ เนี่ยครับยังถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์ยังยังยังโอเคเลยอะ สวยเลยครับ โอ้ย สวยงามเลยครับ นี่มีเสาด้วย มีเสาไว้ให้สาวๆลูดนะฮะ ประมาณเนี้ย เครื่องเสียงคันนี้ก็ จัดหนักเลยครับนะ จัดหนักเลยเครื่องเสียงคันนี้ นี่ ดอกแหลมเสียงกลาง หลบหลบ แสงเลเซอร์หน่อยเดี๋ยวเลนส์กล้องพัง อันนี้ก็จะเป็น ตู้ซับนะครับ น่าจะเป็นสิบห้านิ้วนะ เหมือนจะเป็นสิบห้านิ้วสิบห้านิ้วสี่ดอกนะครับประมาณสี่ดอก ตู้ซับนะภายใน บอยบาลานซ์ซาว อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ ในส่วนของพัดลมแอร์นะครับระบบแอร์ภายในรถด้าน ด้านบนชั้นบนอะ ต่อมาก็พามาชมชั้นล่างกัน ห้องโซฟานะครับห้อง วี ไอ พี ห้อง วี ไอ พี อันนี้ นี่ ประมาณนี้ นำบัตรมาพร้อมเลย นี่ฮะ อันนี้เรียกว่าห้อง วี ไอ พี นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ ภายในก็จะเน้นเป็นเนี่ยครับจะเน้นเป็นโทนสีม่วงนะสีม่วงแล้วก็ตรงเพดานบนเนี่ยตรงจิ๊กซอว์เนี่ยก็จะเป็นม่วงกับขาวนะครับ ถือว่าดูดีเลยครับ สวย ชั้นบนก็เช่นกันนะครับ ข้างบนก็จะเป็นโทนสีขาวสีม่วงแล้วก็สีฟ้านะครับ สีฟ้านี่ก็คือเป็นสีเบาะนะ นี่ครับแต่ที่บอกว่าเออเป็น วาล์วลมนะฮะนี่สังเกตดูคือตรงนี้เนี่ยมันจะแบบไม่มีตัวรีเลย์นะครับที่ว่าใช้ไฟฟ้ามันก็จะเป็นสายลมต่อตรงเข้างี้เลยนะครับ ตัวลมเนี่ยก็อย่างที่บอกว่ามันจะอยู่ตรงที่คนขับที่ว่าใช้โซ่ดึงนะฮะแล้วก็จะมีซาวตรงข้างประตูนะครับ ประมาณนี้เลยฮะ ติดอยู่ตรงประตูกลางนะครับแล้วก็ประตูหน้า อันนี้ขอบประตูหน้านะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรถบัสชอเจริญทรานสปอร์ต จังหวัดระยองคันนี้นะครับ สนใจนะฮะก็ติดต่อ contact ได้ตามนี้เลยนะครับสำหรับงานท่องเที่ยวงานจัดทัวร์งานสัมมนาอะไรก็แต่นะครับ สามารถเรียกใช้ได้เลยนะฮะสำหรับรถบัสนี้ ประมาณนี้นะฮะแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ